คลิปนี้นะฮะเรานะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูในส่วนของสกินใหม่นะครับเป็นสกินใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับเราก็จะพามาดูว่าสกินนะครับจะมีเอฟเฟกต์เป็นยังไงเราก็จะมารีวิวให้ดูนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ผู้ให้บริการ ไอ ดี เกม rov ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆหรือแบบ ไอ ดี ตัวเองแล้วก็ทักไปที่เพจได้เลยเพจจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน สกินแรกนะครับก็จะเป็นสกินใหม่ของชีนะครับสกินนี้เป็นสกิน Warrior Pass บทถัดไปของเซิร์ฟอื่นนะครับเซิร์ฟไทยก็แยกขายนะฮะอันนี้ก็มีทั้งเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับเนี่ย ทั้งการโจมตีปกติสกิลหนึ่งนะครับ แล้วก็สกิลสอง นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสียดายนะครับเซิร์ฟไทยแยกขาย นี่เลย แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ของสกิล Ultimate นะครับ เราดูนะฮะ นี่เลย เอฟเฟกต์โทนสีส้ม ก็ประมาณนี้นะครับสกินแรกของชีสกินต่อมานะครับก็เป็นสกินใหม่ของอารัมนะครับสกินนี้ก็เป็นสกิน Warrior Pass ของเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟไทยก็แยกขายเหมือนเดิมนะฮะนี่นะครับก็มีทั้งเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะฮะ นี่นะครับของอารัม แบบนี้นะโมเดล แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับนี่นะฮะ นี่เลย เอฟเฟกต์โทนสีส้มนะครับ Warrior Pass ในบทนี้นะฮะของเซิร์ฟอื่น นี่นะฮะปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หัวสิงโต แล้วก็สกิลหนึ่งครับ เนี่ยสกิลหนึ่งแล้วก็สกิลสอง ปึ๊บ นี่นะฮะ อ่าแบบนี้ นี่นะครับ ultimate นะฮะจะเป็นโซ่นะครับล้อมรอบตัวเป้าหมายนะฮะ แบบนี้เลย ดูนะครับ ultimate ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเอฟเฟกต์สกินใหม่อารัมนะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นสกินของทาจินะครับอันนี้เป็นสกิน Warrior Pass บทถัดไปของเซิร์ฟอื่นนะครับเซิร์ฟไทยก็แยกขายเหมือนเดิมนะครับสกินนี้เป็นสกินที่อยู่เลเวลหนึ่งนะครับไม่มีเอฟเฟกต์ นี่ครับไม่มีเอฟเฟกต์นะ เป็นแค่ Limited Kill นะฮะส่วนโมเดลในเกมนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ เสียดายนะครับไม่มีเอฟเฟกต์ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินทาจินะถัดมานะครับก็จะเป็นสกินใหม่ของทาร่านะครับอันนี้ก็เป็นสกินระดับ Limited เขียวนะครับไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะนี่เลย ไม่รู้ว่าจะแจกฟรีหรือเปล่านะครับ นี่นะครับโมเดล ส่วนโมเดลในเกมนะครับนี่แหละตัวในเกม ทั้งการโจมตีปกติแล้วก็สกิล นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินทาร่านะฮะถัดมานะครับก็จะเป็นสกินของแคปเปนี่นะครับอันนี้ก็เป็นสกินระดับ limited เขียวเหมือนกันนะครับไม่มีเอฟเฟกต์นะครับนี่ฮะเป็นธีมญี่ปุ่นนะสังเกตได้ตรงหมวกนะครับหน้ากาก และก็ชุด นี่นะเกมนะฮะ นี่ครับตอนสกิลและการโจมตีต่างๆ ปึ๊บ นี่ฮะ ปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินแคปเปนี่นะฮะถัดมานะครับก็จะเป็นสกินใหม่ของ อาร์ดูอิน นะครับสกินนี้ก็เป็นสกิน collab กับเกม HOK นะครับหรือ Honor of King นะครับก็มีทั้ง Effect Warp Effect เสียง แล้วก็ Effect ของสกิลนะครับสกินนี้ตามข้อมูลที่ออกมาล่าสุดนะครับเป็นสกินระดับ Miracle นะครับจะมาในรูปแบบของการสุ่มนะฮะ นี่นะครับ นี่เลย บอกแล้วว่าโมเดลเท่มาก ฉากหลังก็เท่นะครับสกินนี้ที่จริงมันเพิ่งเข้าเกม HOK นะครับแต่ว่าทางตัวเกม RV นำมา collab แล้วนะฮะ นี่นะครับ ปุ๊บปุ๊บ นะโมเดล เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ นี่ฮะโมเดล
此去梅隐山庄，虽长路迢迢，
นี่ครับการโจมตีปกติ
未敢不至。
ปุ๊บ เอฟเฟกต์เสือนะฮะ ปุ๊บ นี่เลยปุ๊บ นี่ครับเป็นเอฟเฟกต์เสือนะฮะ นี่สกิลหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลที่สองนะครับ นี่ฮะจะเป็นหน้าเสือโผล่ออกมานะครับแล้วก็มี barrier ล้อมรอบตัว นี่เลย ปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ ultimate ครับ นี่ครับ ultimate ปักดาบออกไปนะครับแล้วก็เสือกระโดดเข้าไปนะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปก็มีนะครับสกินเนี่ยมีท่าวาร์ป เราดูนะครับท่าวาร์ป นี่ครับท่าวาร์ปบอกเลยว่าอลังการมาก
明月映照大漠。
นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินอาดูอิน ปึ๊บ ถัดมานะครับก็จะเป็นสกินของโตโร่นะครับสกินนี้ก็เป็นสกินที่มีทั้งเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์วาร์ปแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับเป็นสกิน collab กับเกม HOK นะฮะ นี่เลย นี่ครับ กระทิงสายฟ้า ถือค้อนนะฮะ บอกเลยว่าเท่มาก นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติกันนะครับ ที่จริงมันเป็นต้นแบบของลัมเบอร์นะในเกม HOK นะครับสกินเนี่ย นี่ครับโมเดลและการโจมตีปกติเป็นสายฟ้า ชึบ อือหือ แล้วก็ skill หนึ่ง นี่ฮะ ชึบ แล้วก็ skill สองนะครับ skill สองก็ชัดนะผมว่า นี่ครับนี่ระเบิดสายฟ้าออกมา ปุ๊บ แบบนี้เลย แล้วก็ ultimate ครับ ultimate สวยมากเลยฮะ ก็ ชัดมาก ultimate แล้วก็มีท่าวาร์ปเลยนะ เพราะว่า skin เนี้ยที่จริงในเกม เอช โอ เค ไม่มีท่าวาร์ปแต่ว่าเกมมีเพิ่มเข้ามานะครับนี่ท่าวาร์ป เป็น skin แรกของโตโร่ที่มีท่าวาร์ป เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของโตโร่นะฮะส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น skin ใหม่ของสลิมนะครับ skin เนี้ยเป็น skin collab กับอนิเมะเวียดนามนะครับ ก็มีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของ skill นะครับระดับก็น่าจะไม่ต่ำกว่า ultimate นะครับเพราะว่ามีท่าวาร์ป เนี่ยบอกเลยว่าโมเดลน่ารักมาก skin เนี้ยผมจะเอานะจัดแน่นอน เพราะว่ามันดูแบบแบกแนวดีนะ เนี่ยสลิม นี่นะน่ารักมากนึกว่าตุ๊กตาหิมะ นี่ครับโมเดลเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ เนี่ยโมเดลโมเดลก็เท่เลยว่ะเออ กระต่ายน้อย ต้องมี buff ละ เนี่ยการโจมตีปกติ ปลาแครอท แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับดูนะ นี่เลย ชึบ เศร้าเศร้า <laughs> ไม่รู้พูดอะไรครับ เนี่ย skill สองฮะ นี่ครับน่ารักมากเลยฮะ ชึบ ปึ๊บ ประมาณนี้ skill สอง แล้วก็เอฟเฟกต์ของ skill ultimate นะครับ นี่ครับ ultimate จะมีออร่าขึ้นมาที่ตัวนะครับสังเกต ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ นี่ฮะ ชึบ แล้วก็จะมีท่าวาร์ปด้วยนะท่าวาร์ปก็มี skin เนี่ย ดูนะครับท่าวาร์ปนี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับในการพามาดู skin ใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ปึ๊บ <laughs> ท่าตายก็ยังน่ารักอะดูดิ